ยวละค่ะไหนๆก็ยังเกาะติดกับ AF อยู่นะคะ ก็พาไปดูน้องเต๋าค่ะ เมื่อวานก็เดินสายโปรโมทนะคะสำหรับซีรีส์นะคะแสนดีนั่นเองค่ะ ซึ่งจะฉายทางช่อง True ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เพิ่งหมดคอนเสิร์ตไปนะคะ เต๋าคชาแล้วก็ภาพยนตร์ The Couple ก็ยังฉายอยู่นะคะ ช่วงนี้ทำงานหนักมากเลยจริงๆนะคะ ก็จะไปถามถึงหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าตอนที่มีคอนเสิร์ตไม่ได้สัมภาษณ์เนาะว่าเขายุ่งๆอยู่กับพี่กระชาค่ะ รวมไปถึงนะคะโปรเจกต์ต่างๆนี่นะคะเขาบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ทำเอาแฟนคลับน้ำตาร่วงน้ำตารินกันเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการสั่งลาคู่จิ้นนะคะ เต๋าคชา คุณผู้ชมจะไม่ได้เห็นทั้งคู่นะคะบนคอนเสิร์ตอีกแล้ว เพราะว่าจะแยกย้ายกันไปทำมาหากินอย่างอื่นนั่นแหละค่ะ ก็จะไปอัปเดตกันทั้งหมดด้วยแล้วก็ล่าสุดเห็นบอกว่าพี่เต๋าก็ป่วยด้วยนะคะเพราะว่าทำงานหนักมากจริง ๆ ค่ะ ว่าแล้วเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยดีกว่านะคะพี่เต๋าเมื่อวานนี้เลยจ้าไปดูค่ะ เห็นทราบว่าตอนนี้แบบโปรโมทแสนดีอยู่
ใช่ครับผมวันนี้ก็มาเดินสายโปรโมทนะครับซีรีส์แสนดีนะฮะนี่ซีรีส์แสนดีนี่ครับผมมาเดินสายกับน้องหงหยกวันนี้ครับผมวันศุกร์ที่
ค่ะ
7 พฤศจิกายนนี้ก็ฉายเป็นตอนแรกแล้ว
วันเปิดตัวไม่ได้ไปไงหลายคนเอ้ยพี่เต๋าแบบเบี้ยวหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เบี้ยวครับคือไปอีกงานหนึ่งฮะมีคิวไปโปรโมทภาพยนตร์มันชนกันพอดีอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเราได้ไปทางฝั่งนู้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ส่งคลิปไป
อยู่ โปรโมท
ในแถลงข่าวใช่ครับเรื่องนี้บทสนุกครับแต่ละตัวละครนี่คือแบบว่า
ในงานอยู่
แซ่บอะ love scene เหรอฮะมีนิดนึง
จริงเหรอ
ในเรื่อง ใช่ในตัวอย่าง
กับน้องก้าวนิดนึง
ใช่นิดเดียวนิดเดียวแต่ละตอนนี้มีแขกรับเชิญมาด้วยแล้วแต่ละแขกรับเชิญแต่ละคนนี่คือแบบว่า ตรงจริงๆตรงกับ character นั้นจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ไม่ว่าจะเป็นนิกกี้พิตตี้
ก็มาเลยครับ
พี่เต๋าน้ำลายหกอ่ะ
ไม่
อ๋อเหรอ
ตะกล้องไงตะกล้อง
ถามถึงคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตเราไม่ได้คุยกันเลยเนาะ
หลายคนก็ชอบนะครับชอบในโชว์ชอบต่างๆอะไรเงี้ยส่วนตัวผมเองผมก็ชอบนะครับมีความสุขมากที่ ได้ขึ้นเวทีแล้วก็ไปร้องเพลงให้กับแฟนๆได้ฟังกันแล้วก็ไปทำโชว์ให้แฟนๆได้แบบจดจำไปที่น่าจดจำอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับ
คาชาว่าไงบ้างคะเพื่อนซี
ยังไม่ได้คุยกันเลย
ในคอนเสิร์ตก็
เสร็จคอนเสิร์ตก็แยกย้ายกันไปแล้วทำงานพักผ่อนเลยครับแต่ว่าน่าดูว่าน่าเขาจะมีความสุขนะครับ
อยู่ด้วยกันตั้งนานในคอนเสิร์ตซ้อม
ก็เจอกันบ่อยครับก็เจอกันตลอดแต่ว่าช่วงนี้ก็คงแบบนานๆเจอทีแล้ว
ถึงนะตอนเจอไม่ได้รู้สึกอะไร
ใช่ใช่ฮะก็ซ้อมเจอหน้าทุกวันด่าทุกวันอะไรเงี้ย
ไม่เห็นดาวจะรักกัน
<laughs> แล้วครับพี่แจ็คไม่เห็นรอตลอดไง
จริงเหรอต่อจากนี้นะคะมี
มีถ่ายละครครับสุดแค้นแสนรักน่าจะเข้ากองแล้วแหละครับผมว่าคนอื่นก็เริ่มทยอยถ่ายกันไปแล้วสุขภาพ ก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง
ค่ะจะขึ้นบ้านใหม่ตอนไหนอะไรไงบ้างคะ
ยังไม่ได้ดูวันดูอะไรเลยแต่ว่าถ้าเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งถ้าจะขึ้นเดี๋ยวบอกแน่นอนครับผม
เผื่อได้ไปทำข่าวเนาะ
ก็ต้องถามทางผู้ใหญ่ฮะ
ใจพี่เต๋าด้วยนะคะรู้สึกวันนี้พี่แจ๊กกะลีนจะไปลอยกระทงกับพี่เต๋า <laughs> ไม่ใช่หรอกเขามีงานก็จะไปตามไปเชียร์นะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่แจ๊กกะลีนไม่อยู่เกาหลีเอ้ยไม่อยู่ประเทศไทยนะคะจะไปเกาหลี5 วันคิดถึงเปล่าเย่ทำไมหน้าทำ